สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราตอนที่178ว่านกระบี่ทอง ใบต้นคล้ายขมิ้นใบเล็กกว่า ร่องใบมีสีน้ำตาลหัวคล้ายขมิ้น แต่เล็กยาวกว่าหัวขมิ้น สีใบเหลืองอ่อนหัวขึ้นเป็นแนวคล้ายว่านหนุมานยกทัพ มีจุดน่าสนใจหลายจุดเนาะ สรรพคุณใช้แก้เจ็บคอลิ้นแตกปากเปื่อยหวัดลงคอแก้โรคไซงอคอตีบไซงอคอตีบเนี่ย เป็นคำคล้องจองที่จะได้ยินบ่อยมาก ในสมุนไพรจีนนะคะ แผลฝีที่ปากจมูกได้ทุกชนิดฝนกับสุราอม หรือทาว่านชนิดนี้นางวันทองห้ามทับก็เรียกอ้าวนี่ไง แสดงว่ากลุ่มว่านที่มีลักษณะ แบบเนี้ย <laughs> แบบหนุมานยกทัพแบบขอทองขอทองแก้เนี่ยก็ยังมีกระบี่ทองหรือนางวันทองห้ามทัพอีกตัวหนึ่งแต่ถ้าเป็นชื่อนางวันทองห้ามทัพแน่นอนเลยว่าสรรพคุณต้องไม่อยู่แค่นี้แน่ จะต้องมีเรื่องของความเชื่ออะไรบางอย่างนะคะ แต่ในเล่มนี้ไม่ปรากฏเรื่องของความเชื่อ เรามาดูตำรากระบินบ้านว่านฉบับสมบูรณ์ของร้อยตรีสวิงสักหน่อย พูดถึงนางวันทองห้ามทัพ ว่านนางวันทองห้ามทัพลักษณะลำต้นใบคล้ายขมิ้นชัน หัวเป็นแง่งเล็กๆเนื้อในหัวสีเหลืองอ่อน เล็กและยาวคล้ายกับเดือยไก่สรรพคุณตำกับสุรา รับประทานแก้ท้องเดินลงท้องอหิวาเมื่อก่อนก็คงเป็นว่านที่มีความสำคัญนะเนาะแต่พอมี ยาแผนปัจจุบันมาเขาก็ มีความสำคัญน้อยลงไปหรือว่าหมดความสำคัญลงไปเลย ก็น่าเสียดายถ้าสมมติว่าเกี่ยวกับสรรพคุณทางสมุนไพรโอกาสที่จะสูญหาย ก็จะสูญหายได้ง่ายไปอีกทางหนึ่งเพราะว่า พอแพทย์แผนปัจจุบันเข้ามาแล้วการใช้สมุนไพรการใช้ว่านเพื่อรักษาเหมือนเมื่อก่อนมันก็น้อยลงหรือเรียกว่าแทบจะหายไปเลยเนาะ ก็จากที่ในหนังสืออาจารย์ชั้นบรรยายว่า เส้นกลางใบเป็นสีน้ำตาลมันก็คงจะออกประมาณนี้นะคะ เมื่อวานนี้ที่เราพูดถึงว่านอะไรนะ ที่ว่าเส้นกลางใบเป็นสีแดงอะ สีแดงก็คือจะแดงประมาณนี้ก็จะมองเห็นความแตกต่างอยู่นะคะ อันนี้สีแดงแล้วก็เป็นเส้นกลางใบจริงๆ แต่ว่าบางต้นน่ะ บางทีเหมือนเขาขึ้นที่ ข้างๆอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้ก็จะเป็นสีค้ำเหมือนสีน้ำตาลมีสีอมม่วงอะไรเนี่ยถ้าตำราบรรยายให้เราละเอียดขึ้นมาบ้างมันก็จะง่ายในการแยกแยะอันเนี้ย ก็เส้นกลางใบก็จะเป็นสีออก น้ำตาลน้ำตาลเนาะอย่างเงี้ย ก็เอาเป็นหนึ่งในข้อสังเกตแล้วก็ทีนี้ก็ไปดูหัวว่าหัวจะต้องเหมือนพวกหนุมานยกทัพหรือขอทองแก้น่ะคือหัวเขาจะขึ้น เหมือนคนเอามือยกขึ้นนะคะเอา หลายๆมือ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเนาะกด Subscribe กด กระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการจะทำคลิปต่อๆไปด้วยสวัสดีค่ะ